เมื่อคุณตามหาบ้านในโซนปิ่นเกล้ากาญจนาที่พอดีในทุกด้านของชีวิต ทั้งการพักผ่อน ทำงาน และใช้เวลากับครอบครัว ที่นี่อณาสิริ ปิ่นเกล้า – กาญจนา บ้านเดี่ยวและบ้านแฝดในสไตล์ Modern Barn House ที่ได้รับแรงบันดาลใจในการดีไซน์จากโรงนายุโรป เรียบง่าย อบอุ่น แต่ทันสมัย หลังคาทรงจั่วและกรอบโค้งมน ช่วยลดทอนความแข็งของโครงสร้างทำให้ดู soft ลง และเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งการพักผ่อน พื้นที่ใช้ชีวิตในแบบที่พอดีในโครงการ โดยตั้งอยู่บนเนื้อที่ สี่สิบเก้า ไร่ กับจำนวนเพื่อนบ้าน สองร้อยสามสิบแปด ยูนิต ให้ความสงบ ร่มรื่น เป็นส่วนตัว พร้อมคลับเฮาส์ใหญ่ วิวพระอาทิตย์ตกในเนื้อที่กว่า หนึ่ง ไร่ สวนส่วนกลาง Educational Playground ฟิตเนสครบครัน และแสนสิริ Backyard รองรับกิจกรรมสวนครัวและใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติ สระว่ายน้ำระบบเกลือ แยกเด็กและผู้ใหญ่ ระบบรักษาความปลอดภัย ลิฟต์ ยี่สิบสี่ และ Digital Fence ทำเลตั้งอยู่บนถนนบางม่วง บางคูลัด เชื่อมตรงกาญจนาภิเษกและบรมราชชนนี เดินทางสะดวกใกล้ด่านชิมพลี ศรีรัชวงแหวนตะวันตกเพียง สิบถึงสิบห้า นาที ใกล้โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่ เซ็นทรัลเวสเกต เดอะวอล์กราชพฤกษ์ รายล้อมด้วยสถานศึกษาเช่น มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา โรงเรียนเด่นล่า สาธิตนานาชาติมหิดล โรงพยาบาลชั้นนำเช่น โรงพยาบาลธนบุรี สอง โรงพยาบาลบางใหญ่ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ แบบบ้านพร้อมอยู่ดีไซน์อบอุ่น ใช้สอยคุ้มค่าได้แก่ เกลนสอง และเกลนสาม บ้านแฝด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร สามห้องนอน สามห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน เป็นบ้านอบอุ่นสำหรับครอบครัวเริ่มต้นที่ต้องการพื้นที่เป็นสัดส่วน แต่ยังเชื่อมต่อกันทุกมุม เบิร์ช บ้านแฝด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตร สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน บ้านแฝดที่ใหญ่ได้ feel บ้านเดี่ยว เหมาะสำหรับครอบครัวขยายและรองรับแขกหรือผู้สูงอายุได้สบาย ลาร์ค บ้านเดี่ยว สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ ที่จอดรถ สาม คัน บ้านหลังใหญ่ ฟังก์ชันครบ ห้องครัวแยก ซักรีดพร้อม มีพื้นที่รับแขก และทำงานได้ในตัว อณาสิริ ปิ่นเกล้า – กาญจนา Feel just right อณาสิริ ปิ่นเกล้า – กาญจนา คือบ้านที่ออกแบบมาจากความเข้าใจว่าความสุขในชีวิตไม่จำเป็นต้องมากเกินไปหรือน้อยเกินไป แต่ต้องพอดีกับเรา สแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้เพื่อลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษและนัดเยี่ยมชมบ้านจริงได้แล้วนะครับ ที่อณาสิริ ปิ่นเกล้า – กาญจนา บ้านที่พร้อมเป็นทุกคำตอบของคำว่าบ้าน